ไปทำเล็บนะ
อืม
แล้วเขาก็จะไปหาแนวมาย้อม เขาจะไปร้านขี้เกียจไปนั่งรอ คนที่ข้านนั่งแต่เละ กัน มันทำไม่ได้แล้วล่ะมันก็จะต้องได้ฟอกสีมันไม่ได้แล้วว่าค่อยทำผมจนเปื่อยแล้วอะ ค่อยย้อมจนเปื่อยแล้ว เติมโคนดีกว่าเนาะ เดี๋ยวแม่อุ้มเติมโคนผมดีกว่า สวัสดีเจนนี่ค่ะสวัสดีค่ะ พ่อไอ้เชอรี่ก็ขึ้นบ้านมาวันที่ ยี่สิบสองแล้วกันมันได้เลิกเดียวกันยี่สิบสองธันวา จะย้ำอาจารย์นี้นะเด้อหน่อยหลงรับงานให้เขาใส่ได้ละ ไม่ยินบ่ ไอ้เชอรี่ก็ขึ้นมือเดียวกันกับเฮา
เจอ
อืม มันไหนนั่นเด้อ ก็ที่ได้รู้ไว้ว่าถ้าเกิดว่าอาจารย์เล่าศิลปินในคนเดียว ไม่ได้ว่างถือ สวัสดีค่ะแม่อุ้ม อยากเป็นตัวแทนอยู่ลาวต้องติดต่อทางใดแม่อุ้ม inbox มาหาแม่อุ้มเลยค่ะพี่โจจิ เดี๋ยวจะบอกวิธีแล้วก็เดี๋ยวเราจะคุยกัน inbox มาก็ได้ถ้า หรือจะเข้าไปที่ วาย เค เค เดี๋ยวแม่อุ้มจะ ประชุมกับผู้ใหญ่แล้วก็จะ ก็มันไม่ได้ยากเลย มันไม่ได้ยากเลยค่ะเดี๋ยวพี่
เดี๋ยวจะหา จะหาแกะ
ยินดีต้อนรับตัวแทนนะคะ มันมีระดับอยู่ระดับเพชรกับระดับ dealer พี่ พี่เป็นเพื่อนแม่อุ้มไหมเป็นในในบ้านฟ้า ชื่อชื่ออะไร พิมพ์ให้หน่อยเดี๋ยวแม่อุ้มจะไป add เดี๋ยวแม่อุ้มไป add เราก็คุยกัน แม่อุ้มดูสต็อกให้ดู สามารถเป็นได้ทุกตัวนะคะเราเปิดตัวแทนหมด สบู่ก็เปิดเป็นลังอยู่ แต่ว่ากาแฟเปิดระดับสองระดับคือเพชรกับ dealer สวัสดีค่ะพี่จิตสวัสดีนะคะ เอาความสวยไปบอกต่อที่พี่น้องเขาทั้งฟังสายเด้อทั้งประเทศลาวเด้อ เอาความจ่อยความปังความสวยความ อ่ะผู้ใดสิไปคิดว่าผู้ยิ่งโต ว่าไข่อึ้งลึงว่าเจ้าไข่เอียง แปดสิบกับแปดสิบสิบจุดสองสอง ตอนเนี้ยห้าสิบสามกว่ากว่า ลงมากี่ขั้นน่ะคุณว่าด้วยตัวนี้ตัวเดียวเลยมีวินัยในการกินด้วยนะคะสองซองตอนเช้านี่แก้วประมาณนี้ แก้วประมาณนี้นะ ตอนบ่ายได้อีกถ้ากินเยอะสมมติกินข้าวเหนียวกินข้าวเยอะไป กินตอนบ่ายอีกกินแล้วมันออกอ่ะแม่อุ้มมันก็ต้องออกสิคะถ้าไม่ออกมันก็จะสะสม ไม่ต้องกลัวการเข้าห้องน้ำถ้าเราอยากจ่อยเราต้องมีวินัยในการกิน ทุกอย่างมีวินัยหมดไม่ว่าคุณจะกินยาลดหรืออะไร ก็คือกินการกินมีที่มีวินัยกินเม็ดเดียวไม่ใช่ว่ามันจะลดได้บางคนก็ต้องยอมใจสั่นยอมแบบเหนื่อยยอมแบบ หงุดหงิดแม่อุ้มกินมาหมดจนทำให้ตัวเองโยโย่ขึ้นแบบขึ้นแบบเยอะมากเพราะเป็นคนที่วุ่นวายกับความสวยความงามตัวเองมาตลอดตอนคลอดน้องใบหม่อนก็กลับมาเข้าที่เร็วคลอดน้องยูก็ เครียดด้วยการแบบให้นมลูกด้วยทั้งออกกำลังกายผลที่ได้ตามมาคือผิวที่มีเปลือกส้ม เพราะอดอาหาร สิบเอ็ดโมงแบบโหแล้วโหยแบบโหยเพลียแล้วต้องป่วยเข้าโรงพยาบาลเลยนะการลดความอ้วน แบบผิดๆคืออดอาหารน่ะเข้าโรงพยาบาลเลยนะ ลูกน้อยๆก็ได้หอบลูกกระเตงมาใส่น้ำเกลือขาดสารอาหาร เป็นหวัดหวัดใหญ่แบบมาแบบปึ้งแบบทั้งที่แบบมันร่างกายมันไม่ได้สักอย่างมันขาดไปหมดอันนี้ร่างกายเราไม่ได้ขาดแค่เข้าไปสแกนดูว่า เอาอะไรไว้เอาอะไรออก อะไรที่มีประโยชน์เอาไว้นะคะอะไรที่ไม่มีประโยชน์เขาจะเอาเป็นกากอาหารเอาไปเป็น กากอาหารก็คือเพิ่มกากอาหารในลำไส้เราก็คือขับถ่ายนั่นเองแล้วก็จะถ่ายออกมา Little Queen Queen นะคะโอเคโอเค อ่าแอดแม่อุ้มมาเดี๋ยวแม่ไปรับเพื่อนนะคะ โอเคจำได้แล้ว เดี๋ยวจด จำได้แล้วแต่ว่าต้องจด น้อง Little Queen เดี๋ยวเรา เดี๋ยวมึงคุยให้เรื่องตัวแทนนะคะ ยินดีต้อนรับพันธมิตรทุกๆท่านไม่ว่าจะเป็นในตตหรือ ร้านค้าใครอยากเป็นตัวแทนขายตัวแทนอ่า กาแฟอุ้มรักนะคะ แต่ตอนนี้แนะนำกาแฟเลยเพราะว่า เห็นผลเยอะเราอยากขยายตลาดตรงนี้เพราะอะไร อยากให้ทุกอยากบอกต่อทุกคนว่าการกินกาแฟแล้วสวยมันเป็นยังไงการกินกาแฟแล้วจ่อยแล้วดูดีขึ้นมันเป็นยังไง อยากให้ลูกค้าอยากตอบโจทย์ลูกค้าตรงนี้มากกว่านะคะ เป็นเฟซของแม่หนูโอเคโอเคเป็นเป็นของคุณแม่แม่อุ้มรู้จักอยู่ค่ะ ได้ยินดีนะคะน้องโจจิ จัดจ้านเบิ้งซื้อเหรียญซื้อหยังพี่มาให้แม่อุ้มได้แล้วเป็นรุ่นลูกหรือเปล่าลูก เป็นลูกแม่อุ้มได้ไหมหรือว่าเป็นรุ่นน้องจะได้เรียกน้องถูกหรือเรียกลูก ขอบคุณนะคะขอบคุณยืนยันตะกร้ามาเลย พี่น้องทางวันนี้แหละพี่น้องทางฟังสายเฮาสิ สวยสดงดงามกันละหุ่นอุ้ยอิว สะบัดเลยใครที่แบบน้ำหนักเยอะๆแนะนำเขาเลยนะคะใครที่ห่วงยางเยอะๆเหมือนแม่อุ้มนะ แนะนำด้วยสะสมมานานเป็นสิบกว่าปียังเอาเลยล้มช้างไม่เคยได้ไม่มีอะไรมาล้มได้ จะล้มแต่ละทีแบบก็ใจสั่น ก็หงุดหงิดก็ กลับมาด้วยโยโย่อะไปจิ้มมาทั่วทิพย์ทั่วแดนกับเมีย แต่ว่าอันนี้เราทำมาตอบโจทย์ตัวเราเองถ้าตัวไม่อุ้มเห็นผลคนอื่นก็เห็นผลแล้วอยู่ในนี้หนึ่งในร้อยเท่านั้นที่จะไม่เห็นส่วนมากเห็นหมดเลยมีไหมกี่เปอร์เซ็นต์ที่ไม่เห็นน่ะ แม่เป็นเป็น เอฟ ซี นะอ๋อใช่ค่ะใช่รู้จักค่ะ แม่ หนูชื่อแม่การแม่หนูอายุเยอะกว่าแม่อุ้มสิบกว่าปีค่ะขอบคุณค่ะยืนยันตะกร้ามาได้เลยขอบคุณนะคะกินมาสี่เดือนตอนนี้พอใจหุ่นตัวเองมาก ใช่หนิงสวยขึ้นอู้ตัดผมสั้นว่ามันเด็กหน่อย เจ้าเห็นไอ้หนิงไปบ่เจ้าเห็นไอ้หนิงบ่มือนั่นน่ะ
เห็น
จอยคักเนาะ
อ่า
โล่งบักคัก หนาน้อยๆหนึ่งเป็นตัดผมสั้นเป็นสาววัยรุ่นเลย จ่อยแต่ว่าผิวดีกันอะ สวัสดีค่ะสวัสดีน้องฝ้ายค่ะสวัสดีนะคะ ใครอยากจ่อยจิ้มเลยตะกร้าที่หนึ่งที่สองตะกร้าที่สามมาร์คทองคำตะกร้าที่สี่สบู่นะคะ ภูมิใจในนอนอจนลงจนเห็นเอว ขอบคุณค่ะเหมือนกันเหลือยี่สิบเจ็ด ไซส์ M นี่หลวมแล้วเห็นไหมตอนแรกจะตึงๆกว่านี้นิดนึง ชุดนอนไซส์ M ซื้อมาให้ลูกลูกบอกไม่ไม่ชอบทรงนี้เขาคันลูกไม้ตรงนี้ก็เลยได้อันนี้ส่งเอามาใส่ใครจะมาซื้อชุดนอนขี้ขวโน่นนี้ขนาดนี้ จิ้มได้เลยนะคะจิ้มได้เลยขอบคุณนะคะอันนี้ที่มาร์กอยู่ไม่ใช่มาร์กตัวเองนะคะมันเหลือในตู้เย็นจะทดสอบดูว่ามันแตกต่างกันยังไง ความแตกต่างระหว่างมาร์กทองคำที่เรามาร์กทุกวันเดี๋ยวฉันมาร์กทองคำต่อให้ดูเลย วันนี้คือลอกมาร์กของเขาออกแล้วจะประเมินความชุ่มชื้นว่าเออมันยังไงมันแสบไหมมันมีตัวหนึ่งที่แสบคราวที่แล้วอ่ะ เขาก็เลยไม่มาร์กต่อแต่ตัวเนี้ยไม่แสบ ก็มาร์กได้แต่ว่า เขาบอกว่าเป็นมาร์ก whitening mask เขาซื้อมาจะหมดอายุค่อยก็เลยมาร์กให้เขาแห้งแล้วค่อยลอกเลยแล้วกัน อ่า ก็มีความเป็นลื่นๆจากผิวหน้า แต่ถ้าล้างหน้าแล้วมาร์กทองคำเพิ่ม เดี๋ยวนะไปล้างหน้าเดี๋ยวจะมามาร์กทองคำให้ดู ทุกคนป้าตุ่มยังไม่ทันได้มาร์กเลยนะเดี๋ยวเมื่อมามาร์กทองคำให้ ละมาร์คให้เห็นเห็นไปเลยนะคะตะกร้าที่ตะกร้าที่สามนะมาร์คใช่ค่ะจอยจริงผิวขาวรูปร่างดีขึ้น จริงอันนี้พี่เพชรพี่เพชรยืนยันมาอีกหนึ่งเสียงนะคะผู้ผู้สาวรอยเอ็ดพันงามอยู่แล้ว เดี๋ยวแม่อุ้มจะไปประเมินผิวแป๊บหนึ่งแล้วก็จะมามาร์กอันนี้ต่ออันนี้ ชุ่มชื้นไหมก็ได้ความมันยังมีน้ำเหนียวเหนียวติดหน้าอยู่มันยังไม่ได้ซึมทั้งหมด พ่อไปแม่พ่อแปดโมงครึ่งแล้ว ขอบคุณค่ะเอาเป็นแกงถุงเป็นผัดผักเป็นเอียงก็ได้ อย่าเอามันมันมาเยอะ
อืมตรงแก่นเพราะท่านให้สม
อืมเดี๋ยวค่อย ทอดไข่มันจะกัน เดี๋ยวเจียวไข่เพิ่มเป็นพวกผัดผักพวกอะไรอย่างเงี้ย อู้เข่าเจ้า
บ่ท่านถึง
เดี๋ยวไข่เบิ้งไห่ก็ได้ แก๊สเริ่มมานั่นแล้วได้พอ ยังได้เปลี่ยนเป็นเตาอันนั้นอยู่หรอช่วยระบบขับถ่ายผิวดีขึ้นใช่ค่ะในเมื่อขับถ่ายดีผิวเราก็ดีขึ้น ปิ้งหมูอันพวกอันนมสดบะมี่แบบพอ
บ่มีก็เราเราขายอยู่ตอนแรกๆที่ข่อยซื้อมาตอนนี้หายอยู่เลย
อันนี้ก็เลยเป็นพวกแดดเดียวเขาปิ้งเขาทอด แล้วก็เอามาเสริมน้ำกันได้ ขึ้นไปเอาตังค์
เตาเลย
ติจับอาบน้ำทั้งคอกเลยมาเนี่ย
อืม
อู้ พูดละให้เจ้าไปหาเสือนั่นก่อนแชมพูเด็กหน่อยมันอาบก็ได้
อยู่หมดครับ
ซื้อแชมพูเด็กหน่อย สั่นใจเขาแล้วค่อยไป มันมีแนวเฮ็ดให้เขากินเลย ก็ว่ากินข้าวก้อนไปแท้ๆก็จะเดินทางสิบโมง คือไปเห็นวางเลย พ่อกับแม่น่ารักมาก เดี๋ยวไปล้างนะไปดูก่อนมันไม่ซึมนะมันมันเหนียวอยู่ตรงนี้อยู่อันเนี้ย เดี๋ยวมามาร์คทองคำให้ดู เราสามารถมาร์กได้ทุกวันไหมมาร์กทองคำมาร์กได้ทุกวันนะคะ แล้วแต่สะดวกเลยก็ไม่ได้ทำให้ผิวเรา อะไรนะก็มีแต่ดีขึ้นดีขึ้นนะ ไม่ได้รู้สึกว่าขาวขึ้นแต่ว่า รู้สึกว่าชุ่มชื้นมากกว่าตัวมาร์คชีตนะ สรุปให้เลย แล้วทีนี้มามาร์คทองคำของตัวเองกัน มาร์คทองคำของตัวเองนี่คือขาวขึ้นแน่นอนเห็นปะข้อไข่ขาวก็หนาบักคักเลย ทุกมื้อที่ข่อยข่อยมาร์คอาทิตย์ละสามเทียมันว่าวันข่อยมาร์คแต่เมื่อนี้จะมาร์คเปรียบเทียบดูไง ว่าเมื่อกี้เนี้ย มาร์คอันนี้ไปแล้วได้ความชุ่มชื้นที่สูง แต่ว่า บ่ได้ความขาว หนึ่งหลอดมีได้ประมาณสิบครั้งแต่แม่อุ้มได้เยอะแล้วนะนี่บีบมาประมาณนี้มันจะเป็นเนื้อมูส ทองคำมีเนื้อทองคำผสมอยู่ในนั้นหมดเลยนะคะ ทองคำเขาคือใส่ทองคือคักแถบ ก็แค่ทองคำคือเคล็ดลับของพระนางคีโอพัตตา ที่ทำให้พระนางอยู่ยงคงกระพันคือผิวขนาดอ่ามัมมี่ของพระนาง ยังแบบผิวยังแบบไม่ไม่ไม่ย่นไม่อะไรอ่ะอันนี้เขาก็เลยเชื่อกันว่าทองคำอ่ะ เพิ่นเคลือบไอ้นั่นไว้เห็นไหม เคลือบมั่มเพิ่นไว้นั่นนะ แล้วเพิ่นไปพ่อมันบ่ล่ะ ก็ยังอยู่ดีอยู่สิไหมสามารถรักษาความคงกระพันได้ เขาก็เลยเชื่อกันว่าทองคำอ่ะถ้ามาผสมในเครื่องสำอางอ่ะ มันจะช่วยประเทนผิวได้ดีแล้วก็ดูแล คือดูแลเรื่องผิวแก่ผิว เหี่ยวย่นได้ดีกว่าอะไรเงี้ย ทุกคนแก่ตรงไหนมาร์กตรงนั้นนะรูขุมขนกว้างตรงไหนมาร์กตรงนั้นอันนี้ช่วยในเรื่องของรูขุมขนได้เยอะมาก เรื่องของรูขุมขนนี่คือแบบดีเวอร์อืม ประทับใจมากสิวเมื่อวานนี้หล่นออกหมดแล้วนะที่บอกว่าบ่นว่าเป็นสิวไม่มาร์กเพิ่มอีกเพราะว่าตอนนี้มันช่วยเรื่องสิวด้วยนะคะ ใครที่เป็นสิวลองมาร์กดูนะมันจะหล่นแต่ว่าฟอกสบู่อุ้มรักก่อนนะ ล้างหน้าด้วยสบู่อุ้มรักเสร็จปุ๊บแล้วก็มาลงแม่อุ้มล้างลงมาแต่เช้าแล้วมาลองมาร์ก แม่อุ้มจะเปรียบเทียบหมดเวลาจะทำอะไรสักอย่างอ่ะของเราจะเป็นเย็นๆจะมีฤทธิ์เย็นๆนะคะมาร์กได้ทุกวัน ใครสะดวกมาร์กได้เลยตอนนี้สองสองหลอดนะหกเก้าศูนย์หกเก้าศูนย์เท่านั้นนะคะเปิดพารามาที่สี่เก้าศูนย์นะหนึ่ง หนึ่งกล่องสี่เก้าศูนย์เลยนะ นี่บีบมาเมื่อกี้นี้ได้แค่นี้ยังไม่ได้ ยังไม่ได้หน้าผากเลยเพราะว่าเน้นตรงบริเวณที่เป็นสิวหล่นออกหมดเลยนะเมื่อวานนะเนี่ยขอบจมูกเพราะว่ากลับบ้าน กลับบ้านที่อุดร น้ำอยู่บ้านข่อยมันแดง กลับที่ไรสิวขึ้นแทนตาเห็น น้องยูก็สิวขึ้นทันตาเห็นเลยเพราะเป็นเพราะน้ำ บ้านใหม่เราจะติดเครื่องกรองน้ำนะคะบอกเลยต้องติด ไม่อย่างนั้นนะไม่รอดอันนี้มีปั๊มน้ำ อยู่ได้มิดมีปั๊มมีอย่างบีบเพิ่มอีกนะคะขยี้อ่าอุ่นมาเขาเรียกอุ่นการจะใช้เครื่องสำอางแต่ละอย่างคืออุ่นนะ warm ก่อน นี่คือมา warm ใส่มือก่อนขนาดรองพื้นเวลาเราจะทาเราต้อง warm ก่อนเลย นี่ป้ายลงไปเลยนะคะ ให้เขาซึมเข้าผิวค่ะนวดซึมป้ายแบบนวดเลยก็ได้ขอบคุณนะคะยืนยันตะกร้ามาได้เลย แบตเตอรี่กระตั้มมาเนี่ย พญายตุ่มเอ้ยแบตข่อยตำนี่มาร์คให้เห็นเห็นอย่างนี้เลย นะคะจิ้มมาได้เลยนะ มันไม่สะใจไงเมื่อกี้แต่เมื่อกี้มันแค่ชุ่มชื้นมันไม่แบบ ไม่เห็นเฟี้ยวขึ้นมาอันนี้แต่เห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยนะคะความรูขุมขนกระชับความขาวขึ้น ยิ่งใช้ยิ่งขาวยิ่งใช้ยิ่งขาวอยากขาวตรงไหนมากตรงนั้นอยาก ลดรอยเหี่ยวย่นอยากรูขุมขนกระชับตรงไหนมาร์กตรงนั้นค่ะข้อศอกดำก็มาร์กได้นะถ้าเราจะออกงานมาร์กได้ทั้งตัวนะอันนี้ มาร์กนี่ใช้ได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ขอวัยรุ่นค่ะสิบสองปีขึ้นไป เริ่มเป็นเข้าสู่วัยรุ่นใช้ได้ เด็กๆสัปดาห์ละครั้งก็ได้นะคะก่อนสิบห้าแต่ถ้ามีสิวสามารถสามครั้งต่อสัปดาห์ได้ใครเริ่มมีสิวให้เขามาร์กหัวสิวจะหลุดนะคะ ดูดหัวสิวได้ดีมาก บอกเลยแล้วก็บำรุงขั้นสูงสุดเลยนะคะทองคำของเราบ่ต้องห่วงเด้อเปิดพลานี้สุดๆแล้วนะคะทองคำกิโลละเท่าไหร่พวกเราว่า ทองแพงมากแล้วทุกอย่างนำเข้าหมดเลยนะคะ เปิดพลาคนไทยนะอันนี้คืออยากให้บ้านเฮาอยากให้พี่น้องเฮาได้เครื่องได้ใช้เครื่องสำอางแบบ พาราที่คนไทยจับต้องได้อะ เอาจริงคุณภาพมัน มันไม่ควรจะเปิดพารานี้ด้วยซ้ำดูสารสกัดแล้วไม่ควรจะเปิดพารานี้ด้วยซ้ำบอกตรงๆแล้วคุณสมแล้วคือคุณภาพขนาดเนี้ย มาร์กออกมามันเฟี้ยวเลย บอกควรจะเปิดพารานี้ด้วยซ้ำวันนี้จะ มาร์กค่ะออกงานบ่อย แถวบ้านมีงานกฐินค่ะช่วงนี้ใช้ดีจริงๆขอบคุณค่ะพี่นุชขอบคุณขอบคุณนะคะพี่เพชรมาร์กได้เลยค่ะมาร์กแล้วก็แต่งหน้าติดทนรูขุมขนกระชับขาวตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ใครที่เป็นรอยสิวจุดด่างดำจากสิวจางไวมากครั้งที่สามคือ สิบเอ็ดสิบเอ็ดจัดโปรไหมจัดแน่นอนไม่แน่น่าจะเป็นไอ้เต้า พี ยู ก็ได้เออใครจะไปรู้ น่าจะเป็นไอ้เต้า พี ยู ก็ได้นะโปรสิบเอ็ดสิบเอ็ดรอ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว จิ้มได้เลยนะคะจิ้มได้เลย หนึ่งเขาไปแล้วหุงเข่ากับหุงแล้วท่านมีแนวกินให้เขาเลย ลูกได้ที่กิน มาท่านในภาพตื่น พอเมื่อเงิน ถอยหน้ารถเก๋งเขาได้พี่มันถอยรถมันเอาหลังเขาหน้ามันเย็นนั่นมองหันคอนโซลมันเย็นถึกแดด เมื่อเมื่อคืนมาร์คชุนหน้านิ่มมากค่ะใช้มาร์คเสร็จเกิดความมั่นใจผิวขาวเนี่ยนุ่มขึ้นขอบคุณนะคะพี่เพชรขอบคุณค่ะแม่อุ้มพี่วนี เดี๋ยวเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ใหม่ขอบคุณค่ะพี่ ที่แจ้งหนูบอกใครเปลี่ยนแจ้งเด้อหนูอ่านบ่พอเลย พี่นี่นะสวัสดีนะคะสวัสดีนะคะพี่จูนสวัสดีนะคะ สองซองผ่านไปซองที่สามจะตามมาถ้าจะกินเยอะถ้าไม่กินเยอะก็กินสองซองตอนเช้าพอ วันไหนถ้าแม่อุ้มกินเยอะจะสังเกตว่าแม่อุ้มจะเวลาเดินทางแม่อุ้มกินขนมขบเคี้ยวแม่อุ้มก็จะกินกาแฟช่วงบ่ายอีก ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี แฟนคลับอุ้มรักทุกท่านนะคะ เอฟ ซี แฟนคลับคุณยูคุณพีพีเขาด้วยแล้วก็บ้านพียูทุกท่านนะคะ ปักหมุดที่ตะกร้า สองกระสอบนะคะสองเก้าห้า ตะกร้าที่หนึ่งที่สองเลยนะคะกาแฟตะกร้าที่สามคือมาร์คที่มาร์คอยู่เห็นไหมมันจะมันจะมีความตึงผิวให้รู้เลยว่าพอมาร์คปุ๊บลงไปมันจะ เหมือนมันกระชับผิวเราอะทำให้ผิวเราแน่นขึ้น แข็งแรงขึ้นด้วยนะผิว อ่าไม่อ่อนไหวด้วย รอโปรพียูจะสั่งตุนไว้ค่ะขอบคุณนะคะโบวี่ขอบคุณนะรอได้เลยดูคิวก่อน ก็ถ้าลูกว่างก็คือได้ได้คิวแน่นอนเพราะว่าถ้าคนน้องอ่ะมันมีวันว่างอยู่แต่คนพี่อ่ะถ้าถ้าเขามีคิวว่างก็คือได้อยู่ ชนแก้วค่ะแม่อุ้มกำลังดื่มกาแฟ ชนแก้วค่ะพี่จ๊อกแจ๊กแม่อุ้มดื่มหมดแล้วจะให้ชวนอีกไหมเนี่ยเอาโอเคไหม <laughs> สวัสดีนะคะเดี๋ยวแม่อุ้มจะลงไลฟ์ สักครู่ อาจจะลงไลฟ์เพราะว่าเดี๋ยวจะไปทำกับข้าว พอตุ้มไปซื้อของแล้วก็อาจจะแบบ หาอะไรลูกกินทำก่อนไม่ได้กินเลย แม่นมันไปแล้วหรือว่ามันบ่ทันได้ไป